อยากมีตัวละครเก่งๆ ต้องนี่เลย ร้านบิวปกรณ์ ร้านจำหน่ายตัวละคร map Toilet Tower Defense ไม่ว่าจะเป็น Shield Cameraman อัปเกรด Titan Cinema Man Chef ที วี Man และตัวอื่นๆอีกเพียบ หรือใครอยากได้ ไอ ดี ไก่เพชรไก่เงิน ทางร้านก็มีขายนะ มีเพจ Facebook คอยตอบปัญหา สามารถแจ้งปัญหาตรงนี้ได้ บริการดี งานไว หากสนใจ ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวตัวของ Titan Present Man นะครับผม ตัวละคร Godly ที่ตอนเปิดตัวมา damage อย่างโหด แต่ว่าก็ต้องถูก nerf ลงไปนะครับผม จนคนพูดกันว่าไม่เก่งแล้ว หรือว่าแบบมันอ่อนลงจนแบบแทบจะเป็นตัว mythic ซึ่งผมก็จะมารีวิวให้ดูว่ามันใช้งานได้จริงไหม หรือว่าแบบใช้ไม่ได้แล้ว หรือว่าแบบเออยังพอใช้ได้ แล้วก็นำมาเล่นได้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม ซึ่งก็ต้องขอบคุณคุณก็อตเปอร์กับคุณนิวเอ็กดีนะครับที่เป็นคนให้ตัวละครนี้มาแล้วครับผมทั้งสองคนเลย ขอบคุณมากเลยครับ ก็เลยทำให้มีตัวละครมารีวิวเนาะ <laughs> โอเคครับผม ซึ่งตัวละครจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันได้เลยครับผม let's go โอเคนะครับ อู้เขาเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่นะผมดูดิด่านด่านไนท์แมร์เขาเปลี่ยนภาพใหม่เลยเนี่ย เฮ้ยสวยจัง สวยจังผมขอแคปไว้เผื่อเอาไป เอาไปนี่ก่อน เอาไปทำเป็นภาพหน้าปก อืม สวยดี สวยดี ดูแปลกใหม่ขึ้น เออสำหรับใครหลายๆคนที่แบบอยากให้ผมดูตัวของอ่า Skibidi Toilet ผมต้องบอกว่าผมดูมาแล้วนะครับผม ดูจบทุก อี พี แล้ว ก็เดี๋ยวค่อยมาพูดพูดคุยกันในวันไลฟ์วันเสาร์เนาะ ก็ใครที่จะมาพูดคุยกันเรื่องของ Skibidi Toilet ก็เตรียมตัวมาพูดคุยกันได้เลยครับผม ก็บอกความรู้สึกตอนนี้ก็คือสนุกอยู่นะ เออ ถึงตอนถึงช่วงแรกๆมันจะงงๆ แล้วก็อะไรไม่รู้ไปหน่อยก็เถอะ แต่พอมันเข้าสู่ช่วงหลังๆ สักประมาณ อี พี สี่สิบห้าสิบ เป็นต้นมาเนี่ย ก็ เออรู้รู้สึกว่าเริ่มสนุกขึ้น โอเคนะเดี๋ยวผมขอวางผมลืมตัววางวางตัว present เอ้าไม่ทัน ไม่เป็นไรผมชิวๆนะ นี่ Nightmare ใช่ไหมรู้สึกรู้สึกว่า ยู ไอ มันดูใหญ่ขึ้นหรือเปล่า หรือว่าผมคิดไปเอง เดี๋ยวไม่ต้องห่วงนะครับผม เราสามารถวางตัวนี้ตัวเดียวแล้วก็วางตัวของ อ่า ไม่ไม่ไม่ใช่ตัวนี้นะ วางตัวฟาร์มเงินไปได้ทั้งสามตัวเลยนะครับผม เพราะว่าเก่งอยู่แล้วเนาะตัวนี้กับตัวของ อ่า present นี่วางไป ไม่ใช่ present ดิสำหรับตัวของ Turkey Speaker Man ตัวต้นเกมที่ดีที่สุดสำหรับผม อ่า ตัวนี้ตัวนี้วางนี้แล้วกัน ตัวนี้อ่ะตัวนี้วางได้ไหมโอเค วางได้อยู่ โอเค หลังจากที่เราวางตัวนี้ไปสามตัวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมจะมาอัพตัวของเตอร์กี้ให้เป็นเลเวลสามแล้วกันนะ จึ๊บ โอเค พอเป็นเลเวลสามเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวผมก็จะมาอัพตัวของ อ่า ตัวฟาร์มเงินให้เป็นเลเวลสามตามไปนะครับผม ทีนี้ก็ขออัพตัวเตอร์กี้ให้เป็นเลเวลสามก่อนนะ นี่ก็ชิวๆครับผม บอกเลยว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นหรือเปล่านะ อู้ โดนหลับไปแล้ว อู้ โดนหลับต่อ หลับแล้ว หลับอยู่ หลับต่อ โอเค เดี๋ยวต่อไปก็มาอัพตัวของตัวฟาร์มกันให้เป็นเลเวลสามทั้งสามตัวกันดีกว่าฮะ สบายๆ ง่ายๆ หรือเปล่านะ หรือว่าจะยากนะครับ มาแล้วเดินมาแล้วเดินมาแล้วตอกแตกตอกแตกตอกแตก ชิวๆครับผมไม่ต้องกลัวอะไรนะยังไงตัวของ Turkey Speakerman ก็เคลียร์ได้อยู่ละเก่งนะครับผม เป็นตัวต้นเกมที่ผมคิดว่าถ้ายังไม่ไม่มีตัวไหนมาล้มได้ก็คงจะต้องเป็นตัวเนี้ยไปยาวๆเรื่อยๆสำหรับตัวต้นเกมอะ Turkey Speakerman มันเก่งมากๆเลยนะ คือแบบมันทำมาแบบเป็นตัว rare ที่ผมรู้สึกว่ามันดูดีกว่าตัว Legend อีก ดูดีดูดี โอเคเดี๋ยวตัวนี้ทั้งสามตัวเลเวลสามแล้วเดี๋ยวผมจะอัพตัวของ Turkey Speakerman ให้เป็นเลเวลสี่นะครับ จะได้ยิงแรงขึ้นเนาะ โอเคแล้วพอเป็นเลเวลสี่ปุ๊บ ผมก็จะวางอีกหนึ่งตัวป้องกันไว้นะผมแถวๆนี้นะ แล้วก็อัพเป็นเลเวลสี่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ โดนหลับโดนหลับไปแล้วครับผม อาจะโดนตัวตำรวจฆ่าตายหรือเปล่าสำหรับตัว Jetpack Police Toilet อ่าเรียบร้อยผมพอวางสองตัวเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะมาอัพตัวฟาร์มของเราให้เป็นเลเวลสี่บ้างนะฮะ เดี๋ยวรอก่อนนะตอนนี้ก็สบายๆชิวๆครับผม อ่าเอาไปเลเวลสี่บ้างทั้งสามตัวเลยนะครับผม เรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้ผมก็จะมาวางตัวของ Turkey Speakerman เพิ่มอีกสักตัวหนึ่งเพื่อทำให้มัน อ่าการันตีว่ามันมอนจะไม่หลุดมาเยอะขึ้นครับผม โอเคทีนี้ผมวางไปหนึ่งตัวแล้วเดี๋ยวผมจะอัพตัวของตัวฟาร์มให้เป็นเลเวลห้าบ้างนะครับ บอกแล้วว่าตัวเนี้ยเก่ง Turkey Speakerman มันไม่ไม่อยู่ในซีรีส์ด้วยเนาะตัวนี้ เพราะว่าผมไปดูมาแล้วไม่เห็นมีตัวนี้เลยตัวซานต้าก็ไม่มีเป็นตัวที่เขาคิดมาเองใช่ไหม original โดยผู้พัฒนา ผู้พัฒนาสิ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะวางตัวของ Turkey Speakerman อีกสักตัวหนึ่งไว้ตรงนี้นะ แล้วจากนั้นก็จะทำการ อัพตัวฟาร์มของเราให้เป็นเลเวลเจ็ดทั้งสามตัวเลยครับผม มีประมาณสี่ตัวก็โอเคละสำหรับตัวของ Turkey Speakerman นะ อ๋อมันมีจำนวน toilet บอกตรงนี้ด้วยเหรอว่าแบบเหลืออีกกี่ตัวจะหมด wave อะ อ๋อดีแฮะดีแฮะ เออดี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  อ่ะอัพไป โอ้จะโดนเครื่องบินปราบเซียนหรือเปล่าเนี่ย อ่าไม่ไม่โดนครับผมไม่โดนไม่โดน วาคุมปราบเซียนไหมก็ไม่โดนอยู่ดีครับผมเพราะว่าวาคุมก็วาคุมเหอะ ผมไปไปดูซีรีส์มาวาคุมออกมาแป๊บเดียวเอง นึกว่าจะเป็นตัวเก่งอะไรซะอีกออกมาแป๊บเดียวก็หายไปเลย <laughs> บางตัวที่เขาเอามาเอาหยิบมาเล่นนี่คือแบบไปไปดูในซีรีส์ก็คือแบบโอ้ออกมาแค่นี้เองเหรอเขาก็ยังหยิบมาทำความสามารถได้เนาะอะไรเงี้ย <laughs> ไปครับผม เดี๋ยวมันยิงไปยิงไปนะอ่าอัพเลเวลเจ็ดไปแล้วหนึ่งตัว อ๋อจะเคลียร์บอสสิบเจ็ดได้หรือเปล่านะสำหรับตัวเตอร์กี้แค่สี่ตัวนะครับผม เอาละจะเคลียร์ได้ไหมเคลียร์ได้ไหม จะรอดหรือเปล่านะครับผมจะหลุดหรือเปล่านะ ยังครับผมยังเคลียร์ได้ยังเคลียร์ได้โอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะโอ้โหดูดูเลือดบอสดูเลือดบอส เอาดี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  โอเคเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมก็จะทำการวางตัวของ Titan Present แล้วเนาะแถวแถว นี้แล้วกันอ่ะปูมปูม เลเวลหนึ่งใช้วางราคาวาง หนึ่งพัน นะครับผม damage อยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ระยะ ยี่สิบห้า cooldown หนึ่ง เอาขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพัน บาทแล้วก็ damage กลายเป็น สี่พันสามร้อยยี่สิบหกจุดเจ็ด ระยะ สามสิบ แล้วก็ cooldown ศูนย์จุดห้า เอาเกรดขั้นต่อไปใช้เงิน สี่หมื่น บาท สี่หมื่น เลยเหรอโคตรเยอะ วงของมันนี่คืออะไรอะวงข้างหน้าเนี่ยกับวงข้างนอกอะ มันคืออะไรวะ มัน splash จริงเหรอ splash คือยิงกระจายใช่ไหมผมไม่เห็นว่ามันจะยิงกระจายตรงไหนเลย แถมค่าวางแพงแพง มีสีกล่องปลาออกมาไม่รู้ว่าสีเขาเห็นเขาบอกว่าสีแดงแรงสุดใช่ไหมโอ้โหปลาออกแต่สีน้ำเงินสีน้ำเงิน กับสีส้ม โอ้โหน้ำเงินน้ำเงินแล้วก็ส้มโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหมีเหลืองมาด้วย ไม่ใช่ไม่ใช่สีแดงสีเหลืองใช่ไหมที่แรงอ่ะ เดี๋ยวผมวางตัวหมอไปสักตัวหนึ่งแล้วกันเพื่อความ ปลอดภัยเนาะ ดูสิแปะแปะ โอ้โหแปะแปะแปะหรือว่าผมต้องต้องวางเพิ่มสักตัวหนึ่งก่อนเดี๋ยวเราจะวางเพิ่มสักตัวแล้วกันให้มันแบบเต็มๆไปเลย เพื่อจะว่าเป็นไททันที่วางชิดกันได้เยอะอยู่นะดูดิ อ่ะแล้วก็วางวางไปแล้วก็อัพ วางไปแล้วก็อัพไปวางแล้วก็อัพอย่างนี้โอเค แล้วก็เดี๋ยววางสักตัวหนึ่ง แถวไหนดีแถวนี้แล้วกัน อ่าวางแล้วก็ อัพไปแบบนี้โอเค วางสักประมาณสี่ตัวแล้วที่ผมจะรออัพมันให้เต็มละ เงินตั้งสี่หมื่นอะเยอะจังงั้นเดี๋ยวผมจะตัดคลิปไปตอนที่ผมมีเงินพอสี่หมื่นแล้วกันนะครับผม let's go โอเคนะครับตอนนี้เราก็มีเงิน สี่หมื่น แล้วเดี๋ยวผมจะอัพหนึ่งตัวให้มันเป็นเลเวลตันก่อนแล้วกันนะเอาเป็นตัวนี้แล้วกันมันอยู่ตรงกลางดี ปึ๊บแล้วผมหลังจากที่เลเวลตันแล้วระยะกลายเป็น สี่สิบ damage อยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ cooldown cooldown อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ มีวงสองสีก็คือสีแดงกับสีเหลืองเนาะเป็นวงในกับวงนอก ระยะวงก็โอเคอยู่แต่ว่าก็สั้นกว่าตัวของ ยู ที ซี นะครับผม ยู ที ซี จะระยะไกลกว่านะ โอเคนะครับผม ดูดีขึ้นไหมอ่ะก็อาจจะดูดีขึ้นหรือเปล่านะวงกว้างๆหน่อยนี่มันคือวงอะไรวง splash เหรอ ก็ไม่เห็นมีเอฟเฟกต์อะไรนะ เหมือนเหมือนเหมือนเขาเอาเลโก้มาต่อเลยดูดิ เป็นลำโพงที่หัวไหล่เหรอ แล้วก็เป็นกล่องของขวัญ มันยิงไปผมมันยิงไป ดูว่าแบบจะเก่งหรือเปล่านะ ก็เคลียร์มอนใช้ได้อยู่นะครับผม รู้สึกเหมือนจะมี slow ด้วยปะสีฟ้ามันคือ slow หรือเปล่า รู้สึกรู้สึกเหมือนยิงสีฟ้าคือ slow นะ ยิงสีเหลืองคือ damage แบบหนักมากๆ ส่วนสีส้มนี่คืออะไรอะสีส้มเทาอะ ไม่แน่ใจนะเรื่องสีส้มเทาคืออะไร แต่ก็ปล่อยมันยิงไปผมชิวๆเลยนะ ดูดิ ชิลมากชิลมากเดี๋ยวผมอัพหมอให้เต็มก่อนดีกว่าลืมไป wave สามสิบสองละ อัพหมอเต็มไปแล้วตัวหนึ่ง ก็สบายแล้วครับผม นี่ปล่อยมันยิงไปฮะปล่อยมันยิงไป ปัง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  โอ้โหถ้าเกิดออกเหลืองรัวๆนี่น่าจะสนุกแล้วเนี่ย ไอไอโอกาสออกเหลืองนี่คือมันสุ่มแล้วผมหรือว่ามันการันตีออกที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย หรือมันจะสุ่มออกเรื่อยๆอ่ะ มีแบบปลาเหลืองรัวๆอย่างงี้ไหม <laughs> นี่มีปลาสีเหลืองรัวๆอย่างงี้หรือเปล่านะ โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราก็จะตัดไปยังตอน อ่าด่านห้าสิบเลยแล้วกันหรืออาจจะถ้าเกิดมันจะแพ้ก่อนก็เดี๋ยวก็จะตัดไปถึงด่านนั้นแล้วกันนะโอเคครับผม เพื่อว่าเพื่อไม่ให้คลิปเสียเวลานะครับไว้เจอกันตอนท้ายด่านนะผม let's go โอเคนะครับตอนนี้ก็เว็บห้าสิบเรียบร้อยแล้วเท่าที่ผมนั่งดูมามันก็ไม่ได้ยากอะไรนะครับผมก็คือการเล่นก็คือวาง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 อย่างเงี้ยวางไปเรื่อยๆเลย รู้สึกว่าเล่นง่าย ง่ายอยู่แต่ว่าจะเคลียร์ได้ไหมอีกเรื่องนึงนะครับผมถ้าเกิดผ่านได้ก็แสดงว่ายังใช้ได้อยู่นะ แถมตัวตัวนี้มันราคาค่อนข้างที่จะไม่ได้สูงอะไรมากเลยเป็นสำหรับ godly ตัวนี้ ผมว่าแค่เอาตัว mythic สักตัวหนึ่งไปแลกก็ก็น่าจะแลกได้มาละ อาจจะถ้าถ้าเกิดเป็นตัว ยู ที ซี ก็ตัวเดียวแต่ถ้าเป็นตัวอื่นก็อาจจะสักประมาณสองตัวอะไรเงี้ย เนี่ยผมรู้สึกว่ามันก็ ใช้ได้อยู่นะ ยังไงสิบหกนาทีครึ่งอาจจะสักประมาณสิบเจ็ดนาที เนี่ยประมาณนี้ผมอาจจะสักประมาณสิบเจ็ดนาทีในการเคลียร์ ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ ถือว่าใช้ได้อยู่เลยครับผมนี่ยิงไป บางทีอาจอาจจะต้องอยู่ที่ดวงอีกอีกหนึ่งทีด้วยว่าว่าดวงเราดีหรือเปล่าอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันยิงไปยิงไปนะดูดิ โอ้โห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 ถ้าออกสีเหลืองทีก็คือหายไปไปครึ่งอะ แต่ว่าอยู่อยู่ที่ดวงด้วยแหละ เออถ้าเกิดดวงดีก็คงจะประมาณสิบสิบหกนาทีถึง สิบห้าถึงสิบหกนาทีต้นๆอ่ะแต่พอดวงไม่ดีอย่างผมเนี่ยก็เห็นไหมฟ้ารัวๆแต่เมื่อกี้ออกเหลืองมาทีนึงก็โชคดีไป โอเคถ้าผมสำหรับสรุปการใช้งานก็คือ ยังใช้ได้แล้วก็ใช้ง่ายด้วยผมก็แค่วาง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 ไปแล้วก็อัพแค่สองขั้นด้วยมันค่อนข้างที่จะดีตรงนี้แหละสำหรับคนที่แบบ ขี้เกียจจำอะไรเยอะขี้เกียจจำสูตรเยอะจำการวางเยอะก็แค่แบบเริ่มมาใช้ตามผมก็ได้ก็คือวางตัวเตอร์กี้แล้วก็วางตัวฟาร์มแล้วก็วางเตอร์กี้อัพให้เต็มอะไรสี่ตัวไว้พวกเนี้ยประมาณนี้เรื่อยๆแล้วก็ที่เหลือก็บอกอัพมาวางตัวพวกนี้แล้วก็อัพวางอัพวางเสร็จละจบ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปรีวิวตัวของ Titan Present Man นะครับ โอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆมาติดตามผมด้วยนะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย ไว้เจอกัน